มาที่เรื่องราวความสนุกแต่ละปีจะเกิดขึ้นดีกว่า อันนี้เขาก็เป็น เอฟ ซี ตัวยง
ชวนทุกคนด้วยค่ะ
มาคุณผู้ชมความสนุกส่งท้ายปีเป็นกล่องของขวัญกล่องใหญ่นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เช่นกัน PMCU Presents Siam Street World Stage สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีนี้มาพร้อมความสนุกบนบอร์ดเกมฮะ สุดหวาดเสียวคัดโชว์เด็ดๆ สุดว้าวจากทั่วโลก ระดับ Rare Item นะ เอามาเสิร์ฟความสุขกลางสยามสแควร์
ไฮไลท์ปีนี้นะคะ พบกับสุดยอดโชว์ผาดโผนแห่งปีสกายไบค์ค่ะโชว์มอเตอร์ไซค์กลางอากาศสุดระทึกที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ
อุ้ย
พร้อมกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลมากมาย สายคอนเทนต์ สายแชะ สายแดน ห้ามพลาดค่ะ เจอกันพบกันเลย สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เที่ยงถึง สี่ ทุ่มที่สยามสแควร์ งานนี้ชมฟรีตลอดงานติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage สยามสตรีทค่ะ
พี่จากภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือมาจากโชว์จากหลายประเทศทั่วทุกมุมโลกเลยนะ บราซิล ญี่ปุ่น ยุโรปอะไรเนี่ย คือคุณไม่ต้องไปเดินทางถึงเทศกาลของพวกเขาในประเทศเหล่านั้นเนี่ย ที่จัดเนี่ยนะฮะ ดึงมาหมดแล้วนะพี่
และพี่จะบอกเลยว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่พลาดหลายโชว์เพราะว่าเขาตรงเวลา
ครับ
แล้วมีจุดที่โชว์เยอะแยะมากมาย
อ๋อ
พี่น่ะ standby ที่สนามใหญ่เวทีใหญ่
ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าเวทีเล็กๆที่อยู่ตรง street อะ
มันพร้อมกันใช่ไหม
พร้อมทุกอันแล้วก็ดีทุกอัน แล้วสำคัญฝากบอกน้องๆเด็กๆทุกคน
โอ้ย
แต่ละโชว์เขาแจกของกลับบ้านด้วย
ว่า เหรอ
ใช่
นี่นี่คือ
นี่ สิบเก้าถึง
ยี่สิบ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเก้าสี่ยี่สิบเอ็ดสามวันนะพี่
ยี่สิบเอ็ดธันวาคม สามวันจริงๆฟรีค่ะ
แล้วนี่ฟรีไหมเนี่ย ชมฟรีอีก
ฟรีและของรางวัลติดมือเยอะแยะมากมายหอบเลยแหละ เรียกได้ว่าพลุงพลังอื
เอ้ยนะฮะ เราบอกกันล่วงหน้าเลยนะธันวาคมนะฮะ
ม จ้ะ ค่ะ
ช่วงนั้นอากาศน่าจะดีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ